อืมให้ร้องเพลงถอนหายใจดังฮึ่ง
โอ้ยเอา
อ่าพร้อม
โอ้ยาลอง
ให้ร้องเพลงไม่ได้ให้เคี้ยวเห็นหมดนะจ๊ะ เปิดไมค์เอิร์ธเปิดไมค์ดิวเปิดไมค์โอ้เปิดไมค์
โอ้มันเปิดอ่ะโอ้
อืมพิจารณา
นัทพัฒน์เปิดไมค์ลูกปื้ม
แซงครูปันไม่เปิดไมค์ครูปัน
ปาล์มเปิดไมค์ครับ
กีฬากีฬากีฬา
เกี่ยวจาน ใจไม่หยุดย่อ
โยนยอข้าชนะลูกใหญ่ไม่รีรอเขาแพ้
เขาแพ้ก็ท้อ
เกิดทันทนฮึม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 กีฬากีฬา วิเศษ เศษห้าไร่ กีฬากีฬากีฬา เศษแม่ก็กิเลสทำให้กระทำคน ฝึกต้น
กายกำยำลำ
ตา ละ กำยำลำ กล้ามเนื้อก็เกิดรูปแห่งหดแข็งแรงทรหดอดทนว่องไวไม่ย่นเร็ว
ท่อนไหนไม่ได้ต้องได้คือ
ความมั่นคงทรงศักดิ์รู้จักที่หนีที่ ปัญญา
ทำกิเลสทำตัวเป็นคน
ของการ
ของการฝึก
เป็น
เล่นกีฬาสากล
กีฬาตะละลา
ตัวเบอร์เรือกำลัง ไม่ได้ไม่ได้
ไล่
โอ้โหมีคนเคี้ยว
กีฬากีฬา เศษห้า
จบการร้องเพลง
ไร่ กีฬากีฬากีฬาเศษห้าไร่ห้าไร่
จริงจริง
ห้าไร่ห้าไร่
อะไร
ครูได้บทสรุปหรือยังครับ
สรุปว่าห้องห้องนี้ร้องเพลงเพราะมาก
กีฬากีฬาเป็นไง ห้าไร่ห้าไร่ กีฬาปัญญาวิเศษห้าไร่ห้า
สุดยอดเลย
ใจความมั่นทรงศักดิ์รู้จักดีที่ไล่รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย ไว้ใจได้
ทั่ว
ใจอึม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 
กีฬากีฬา
กีฬากีฬาเป็นกีฬาพิเศษห้าอะไร
ยา
ห้า กองกิเลสของตนให้เป็นคนผลของการฝึก
กีฬาสากล
สากลตาลาลา
ลา
ไม่ชอบ
ไม่ชอบเอาเทียบกันแข่งขันสู้กันซึ่งหน้าอย่าลดเราส่วนตัวเบื่อเหลือกำลังเกลียดชังการเล่นเห็น
ตัว
กีฬากีฬาปัญญา ห้าไล่ห้าไล่กีฬา กีฬาปัญญาวิเศษแก้ กิเลสผลของการฝึกเล่นตอนกีฬา
กล
กำลังกัน
เอาชนะสะดวกไม่ใช่
สะดวกไม่ใช่ชัว
ไม่ว่า
งานร่วมมือกันทั่วก็ชัยโย
ใช่ว่าชัยโย
อึมอึมกีฬากีฬาปัญญาวิเศษห้าไล่ห้าไล่
วิเศษ
กีฬากีฬาแก้กองกิเลส
กองกิเลส
ผลของการ
การ
ตาลาลา
อาสา
ลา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 
ลาลา
อ่ะ
ลาลา